สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวราชบุรีนะคะ มาเที่ยวบ้านเพื่อนของเพื่อน พอดีพี่เขาเลี้ยงไก่ผสมนะคะ ก็จะมี3สายพันธุ์ แล้วพี่เขาก็จะเปิดเพลงให้ไก่ฟังด้วยนะคะ ก็จะเป็นไก่อารมณ์ดีนะคะ ก็จะมีไก่เบตงนะคะ ตัวใหญ่และสวยค่ะ
มีเป็ดด้วย
เปิดเพลงให้ฟังด้วยมีอารมณ์ดีเลยไหมไก่อารมณ์ดีไข่ไก่อารมณ์ดี
เดี๋ยวบางวันนี่เราจะไม่มาถ่ายคลิปเราสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดีดกีตาร์
อ่าได
แล้วก็ร้องเพ้ลงให้ไก่ฟัง
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวซื้อไก่เบตงมาแล้วก็ผมจะเอามาผสมกันเพื่อที่ให้เกิดเหมือนกับเป็นอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่
อืม
แล้ววันข้างหน้าผมจะเปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือเหมือนก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ว่ามีผสมไก่เบตงด้วยคือผมจะ
เปลี่ยนชื่อเราตั้งขึ้นมาเอง
ว่ามันไก่
อาจจะเป็นในสายพันธุ์ของผมเอง
สายพันธุ์ใหม่
ต้องไปจดลิขสิทธิ์นะ
ที่ คือมันก็ต้องดูกระแสสักนิดนึงว่าผมสำเร็จไหม
อ๋อ
ใช่ไหมในจุดหนึ่งว่า
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็เจ้าของฟาร์มนะคะ บรรยากาศที่ฟาร์มนะคะ พี่เขาจะมีโครงการให้กางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ